ครับช่างต๋องพาซ่อมนะครับ จะพามาเครื่องปั่นทำงานแต่ใบมีดไม่หมุนนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ สาเหตุมาจากอะไรครับ ดูนะครับ ก็เอาโถออกนะครับ โถปั่นออก มันก็ทำงานปกตินะครับ เครื่องไม่เสียนะครับ เครื่องปั่นเนี่ยครับ ไม่เสีย แต่ที่เสียคือนี่นะครับ โถปั่นนะครับผม มันติดนะครับ หมุนไม่ไปเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาแกะยังไงนะครับ มาดูกันครับ ตามลูกศร โอเพนก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ นี่ ถ้าหมุนเข้าก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ การหมุนเข้าหมุนออกนะครับ เราก็มาดูวิธีการถอดเปลี่ยนกันเลยนะครับ เราก็หมุน หมุนตามลูกศรนะครับ โอเพนนะครับ ใช้ตัวนี้ครับ หมุนนะครับ ถ้ามันหมุนไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ช่างต๋องมีวิธีนี่ครับ ครีมปากจิ้งจกนะครับผม เอาตัวยาวๆหน่อยนะครับ ให้มันได้นี่นะครับ แหย่เข้ารูเลยครับ มันจะแข็งแรงกว่านะครับ นี่ครับ เพราะปกติเราใช้งานมันจะหมุนยากนะครับผม นี่ หมุนแล้วนะครับผม ใช้อุปกรณ์ของเราให้เป็นประโยชน์นะครับ นี่ก็คือออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับผม เป็นไงบ้างครับ ไม่ยากไม่ง่ายเนาะ นี่นะครับ ตัวเก่ามันก็ติดนะครับ นี่ตัวใหม่นะครับ จะลื่นๆนะครับ วิธีใส่ใบมีดมันคมนะครับ เราก็ต้องใช้ผ้ามาจับนะครับ แล้วก็แหย่เข้าไปในรูนะครับ ให้มันตรงบล็อกมันนะครับผม ปากจิ้งจกเรานะครับ นี่ครับ วิธีใส่ไม่ยากครับ พอเราขันใบมีดใส่ได้เรียบร้อย เราก็มาจับดูนะครับ มันหมุนนะครับ เราก็เทสนะครับว่าเราขันมันแน่นไหม ขันปีนเกลียวไหมนะครับ นี่ครับ สังเกตว่าน้ำไม่รั่วนะครับ น้ำไม่รั่วเป็นอันว่าใช้ได้นะครับผม เราเทสแล้วน้ำไม่รั่ว เราก็มาลองปั่นดูนะครับผม มาดูกันนะครับ ปั่นนะครับ นี่ครับ นี่หมุนแล้วนะครับ เป็นอันว่าเปลี่ยนใบมีดสำเร็จนะครับ